สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนจะ8 โมงนะคะ อีก10กว่านาทีนะคะทำไมวันนี้ท้องฟ้าแถวบ้านยังเป็นอย่างนี้ล่ะคะนี่ มืดสนิทเลยนะคะ สงสัยว่าฝนตกอีกแน่แท้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ก็กำลังลงเม็ดปรอยๆอีกแล้วนะคะ โอ้ยไม่เข้าใจค่ะทำไมต้องให้เอี้ยงเป็นผู้ประสบภัยฝนตกทุกครั้งเลยคะนี่ เมื่อวานไม่ตกแต่ก็มืดมืดครึ้มๆเหมือนจะตกใช่ไหมคะ วันนี้ถ้ามาแต่เช้าอย่างนี้นี่ สงสัยว่าทั้งวันไม่รอดอีกแน่แท้ค่ะ ยังไปด้าน หน้าดีกว่านะคะถ้าไปด้านหลัง ฝั่งโน้นใช่ไหมคะมันก็ออกจะมืดนิดนึงค่ะ ไปด้านหน้านะคะ เดินไกลกว่า ก็ปลอดภัยกว่าตรงที่ว่า ไม่ต้องลุยน้ำนะคะ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ ด้านหน้านี่มีรถวิ่งประปราย ได้เดินถนนหนทางดีๆด้วย เห็นไหมคะก็มีคนเดินไปทำงานแล้วล่ะค่ะเหมือนเอี้ยงเอี้ยงก็เดินไปเรียนหนังสือ เอ๊ะเขามีการเอาขยะมาทิ้งนะคะ แต่รอบนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ เราไปกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะเขาเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ แต่เอี้ยงจะไม่ขึ้นค่ะเอี้ยงเดินไปขึ้นรถเมโทรอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะคะ ค่ะยังเดินได้แค่ครึ่งทางนะคะ ฝนก็แบบว่าลงเม็ดหนักมากเลยนะคะ เอี้ยงก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมจะต้องเป็นเอี้ยงด้วยคะ ที่มาเจอฝนอย่างนี้เราก็เป็นหวัดไม่สบายอีกนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ได้ครึ่งทางจะถึงแล้วล่ะค่ะ ก็เลยได้ถ่าย ภาพบนสะพานลอยอีกนะคะ รถมาแล้วนะคะหรือเปล่ายังค่ะยัง แต่รถส่วนตัวเยอะค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเพื่อนร่วมทางเดินอยู่ ประมาณ 2-3 คนนะคะ ก็แต่งตัวไม่ต่างจากเอี้ยงมากนักหรอกค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีเฮตโตเนมีแล้วนะคะ ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ค่ะ แล้วรถก็ออกไปแล้วด้วยนะคะ ฝนก็ลงเม็ดนิดหน่อยค่ะ ท้องฟ้าก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนะคะ อาจจะไม่ค่อยมืดมากเท่าไหร่ เมื่อไหร่รถจะมาคะนี่ น่าจะเป็นคันนี้แหละที่กำลังมา หวังว่าน่าจะใช่นะคะ ยังหาตั๋วก่อน ค่ะ โรงเรียนเลิกแล้วนะคะ วันนี้ครูปล่อยเร็วนะคะครูใจดีปล่อยเร็วครึ่งชั่วโมง <coughs> ยังลงมาช้าเองไม่รู้ว่าจะทันเพื่อนหรือเปล่านะคะวันนี้ เห็นไหมคะที่ยังบอกว่า พอตอนบ่ายมาฝนต้องตกก็จริงๆนะคะฝนตก ท้องฟ้าอย่างนี้น่าจะตกไปแล้วล่ะค่ะเรียบร้อย ก็มาลุ้นนะคะว่าเอี้ยงจะเป็นลูกหมาอีกหรือเปล่านะคะ ยิ่งชอบเป็นอะไรที่เขาไม่เป็นกันอยู่นะคะวันนี้เนี่ย เอี้ยงเดินมาถึงเกือบจะถึงบ้านแล้วนะคะนี่ฝนก็ตกอีกแล้วค่ะ เมื่อเช้าก็เป็นผู้ประสบภัยตอนเช้า พอตอนเลิกเรียนจะถึงบ้าน ก็กลายเป็นผู้ประสบภัยฝนตกอีกแล้วนะคะนี่โอ้ แล้วดูท้องฟ้าแล้ว น่าจะตกหนักอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะตกตกหยุดๆนะคะ บางทีอาจจะตกช่วงเย็นก็ได้นะคะ ก็ไม่รู้ได้นะคะ ดูจากลักษณะท้องฟ้าแล้ว <sighs> นู่นนะคะ ยังกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ยังก็เลยได้เปิดไฟอุ่นต้มยำไก่นี่แหละค่ะ เมื่อวาน เดี๋ยวนี้เหมือนกินข้าวไม่ค่อยเก่งเลยนะคะ ยังก็เลยกินเมื่อวานกินได้นิดเดียวนะคะ อันนี้ก็อุ่นไว้ก่อนนะคะ ไว้กินตอนเย็น เพราะว่าตอนเย็นก็จะทำ พาสต้านี่แหละค่ะ พาสต้าฮาวายนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ซึ่งมันก็ใช้เวลานานอยู่ประมาณนึงนะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ใช้น้ำ8เดซิลิตรเลยนะคะ เอี้ยงก็ทำเลยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเอี้ยงก็จะได้มีเวลาไปเล่นเกมนะคะ ตอนนี้เอี้ยงขออุ่นต้มยำไก่ก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เอี้ยงอุ่นอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอี้ยงก็นี่นะคะ เอากระทะตั้งไฟให้ร้อนสักหน่อยนึง ใส่น้ำมันไปแล้วก็ เอาเนื้อนะคะลงไปผัดก่อนนะคะ เนื้อบดละค่ะ โอ้โห แล้วก็ค่อยใส่ ผงพาสต้านะคะ แล้วก็น้ำตาลแค่นี้ก็เสร็จนะคะ อ๋อไม่ใช่สิคะ ก็จะใส่เห็ด ดำซุปกิโลด้วยนะคะ แกชอบกินนะคะ ชอบเราก็จัดให้นะคะ เพราะเรายังเหลืออีกอยู่ถุงนึงที่ยังไม่ได้ ต้มนะคะ ตอนนี้ก็ได้เกือบจะ 20 นาทีแล้วนะคะ พาสต้าเอียงก็น้ำกำลังจะงวดนะคะ แล้วก็จะมองเห็นเห็ดดำขาเหลืองนะคะ ยังใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าในหม้อต้มไก่ที่อุ่นไว้ก็มีเต็มเลยละค่ะ ไม่รู้ไม่ค่อยเจริญอาหารนะคะ ช่วงนี้กินได้นิดเดียว แต่กินอย่างอื่นเยอะนะคะ ไม่กินข้าวแต่กินผลไม้ขนมนี่หนักนะคะเนี่ย ค่ะหลังจากที่ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ก็สุกแล้วนะคะเอี้ยงก็ ปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็จะคอยให้เขาอืดต่อไปนะคะ แล้วเอี้ยงก็เอาต้มไก่เอี้ยงกลับมาอุ่นต่ออีกรอบนึงนะคะ เพราะเอี้ยงอุ่นไปก่อนหน้านั้นแล้วคืออุ่นเร็วเกินไปนะคะ ยังไม่ถึง4 โมงเลยต้องเอากลับมาอุ่นใหม่ค่ะ ก็เลยปิดไฟแต่ว่าเอาตั้งไว้บนเตานี่แหละค่ะ อยู่ข้างๆกัน ก็คือเหมือนกับยกกระทะออกมาแล้วก็ให้ หม้อไปตั้งแทนละค่ะ ตอนนี้ก็คอยให้เขาอืดก่อนนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็พักไปแป๊บนึงก็ออกมาตลาดกันนะคะ อยากจะนำเสนอนะคะ มะม่วงยักษ์ค่ะ ว่ามะม่วงบ้านเรายักษ์แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ยักษ์กว่านะคะ ลูกหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นกิโลกว่านะคะ ดูแล้วกิโลละเท่านี้ด้วยนะคะ บ้านเราเขาเรียกเป็นมะม่วงอะไรไม่รู้แต่อันนี้คือ มะม่วงยักษ์ของแท้เลยนะคะ ยักษ์มากๆเลยนะคะนี่มะม่วง ฝั่งนั้นก็ส้มนะคะ ถัดไปก็เป็นลูกแพร ส้ม แอปเปิลแล้วก็แอปเปิลนะคะ ค่ะพี่เสือก็ยืนอยู่ท่ามกลางดงผลไม้นี่แหละค่ะยังพามาดูผักดองดีกว่านะคะ อันนี้เป็นแตงกวาดองที่เขาดองแบบไม่ได้ดองข้ามปีนะคะ เหมือนดองของปีนี้นะคะ ถัดมานี้ก็น่าก็มีแต่แตงกวาดองนะคะ ดองเป็นลูกๆเลยนะคะ อันนี้เป็น เป็น อะไรคะ พอจะนึกออกก็นึกชื่อไม่ออกค่ะ ปุณนายูริบ้านเรามันเป็นอะไรคะ ลูกแดงๆนะคะ โอ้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 ยนึกชื่อไม่ออกค่ะ แล้วก็เดินมาถึงแผนกที่เขาทำกับข้าวสำเร็จรูปขายนะคะ อันนี้มันเป็นอะไรเอ่ย เหมือนมักกะเอ้ยเหมือนสปาเกตตี้นะคะ ใช่ค่ะ สปาเกตตี้นะคะ อันนี้ก็ พาสต้า อ๋อแล้วอาหารไทยเราวันนี้ไม่มีเหรอคะ ไม่มีนะก็มียังมีอยู่เป็น แกง อาหารไทยเรายังอยู่นะคะ ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะคะ